อู้
ฮะ
อู้
ไปล่ะ
อู้
อู้
อ้าอู้
อุ้ย
หู ตัวงามแห้งอ้าย
ป้าโถ ไป โผดโผเลยหลังนี่ กำโยดเลยมือนี้
ท่านใดคือหลังนี้เนาะอ้าย
ขั้นใดคือหลังนี่ข้าวเดียวเท่านั้นนี่ปุ้ย
ปุ่มบักใหญ่เลย
เอาเทลง
ปุ้
ปุ้ย
ย
หลังมันคือคักเลยปูบกินปลาไหล
หอมกลุ่มเลย
แมงตับเต่าอู้ย
เนี่ย
หอมกลุ่ม
นี่กินเอกลักษณ์แฮะ
ปูนะ
ปุ้ย
อุ้ยอีพ่ออีแม่
ปุ้ย
เกือบเต็มกระตา ตับตับเต่าก็มีครับผม
บ่น้อยเนาะจ้ะ
เบ้ยเพิ่นลงมาอยู่ผีเด้อน้องเพ่น
แม่น
ผมพ่อไปเวียนในห้องในหนองบ่มี ใช้เบิ่งเอียนก่อนครับ
มื้อนี้ ตัวบักใหญ่เลย
ตัวใหญ่ส่ำใด
สวัสดีค่ะมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้าก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาลงน้ำใส่ตุ่มคือเก่าจ้า
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ พาพญาแม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนครับผมมาลงน้ำใส่ตุ่มครับผม มื้อนี้ก็ มาไกลอยู่ครับผมไปดุนไปส้มน้ำหนูน้ำร้านครับสิมานบ่มื้อนี้ให้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนในเด้อครับผม เอาเนี่ยปกไว้ในเด้อน้องเพื่อน
จ้า
ครับผมใส่แล้วแล้วก็สิมายามเด้อครับแต่ว่าบ่ได้บอกว่าหลังสุดท้ายเมื่อวานลืมครับผม
แม่นจ้ะ
ครับผมมาลุ้นน้ำหลวงน้ำหลานเลยครับ แต่เช้าแต่เสี่ยวครับผมมื้อนี้
ใส่ขางขืนเนาะจ้ะ
ใส่ค้างคืนครับมายามแต่เช้าเด้อครับมื้อนี้ ปา
อู้ยมึงไม่อาย
ด
เห็นไหม
มามามาเทมาเท
อืม ถูกมานอยู่เนาะจ้ะ
เออ
หลังแหลกเด้อจ้ะ
ลังแหลกแหกมานครับผม อุ้ย อีพ่ออีแม่
ปาด
เดี๋ยว ยกเบิ้ง
จุ่มโยด
อุ้ยเอา ตุ่มโยดเลยครับผม
อุ้ย
กลมมินลิ้นครับผม คุณนะ
อุ้ย
มือนี้บ่หาแต่เอาออกครับกับปูเพิ่นสิไต่ออกเองเลยครับผม
แม่จ้ะแม่เพิ่นจะไต่ออกเอง
ตัวงามๆครับผม ใส่กระตาใหม่ๆครับมื้อนี้
บ่ได้เอาจิกมาเนาะจ้ะ
แม่นครับ มื้อนี้เปลี่ยน แนวใส่ครับผม ลุ้นกันต่อหลังหน้าเด้อครับบรรยากาศเช้าๆนกฮ้องม่วนๆครับผม
โอ้ยบ่ได้ตรงกระตา
โอ้ยบ่ปรุงอะไรดอก
มีรุ่นอยู่ดอกจ้ะ
เอาเอาขึ้นเทิงเด้อปวดใหม่
โอ้
โอ้ยเอามาเบิ่งนะ
ย
กุ้งบ่น้องเพ่น
โอ้ยทั้งกุ้งทั้งปลาซิว
เอานี่ละ
ส่วนมากสิเป็นปลาซิวกับกุ้ง
อือ
อุ้ย
โอ้ยแต่ละหลัง ผมคาอยู่ได้นี่
แม่จ้า
คุณนะ
แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
โอ้ยตัวใหญ่ก็ลองมองร้อนกันเนี่ย
มกเนาะจ้ะอุ้ยกุ้งเด้อจ้ะ
กุ้งงามๆครับผม
ฉันพ่อเพิ่นชวดเลย
ไต่งมๆเลย ป้าโถ ส่วนกันต่อล้างนาครับผม ตุ่มลังนี่เสียส่งเลยน้องเพ่น
แม่ตอนใส่คือจังบ่จมนะจ้ะ
แม่นครับ อืออยู่หยังน้อนี่เนาะ
นี่แม่ข้าอย่างเนาะ
อยู่ให้ในเด้อ เว้ย
ยังอ่ะ
นั่นเด็กปังสร้างอยู่นั่น
ยังโอ้ย
จะว่าอีหยังจะว่า
เนี่ย
บุ้ยขาดใหญ่ๆจะว่าเสียส่งเสียส่ง
ออกกิน
ออกเลย เอียนบ่น้องเพ่น ฮะ นี่หยัง
ใส่อยู่บ่ออกเบิด อันนี้ออกแน่แล้วบ่จ๊ะ
เอียนเถ่าไปจักคือ
อยากหูดิอีหยังเนาะ
อือ
มาบ่ทันเพิ่น
มาบ่ทันครับผม
อะ
ส่วนกันต่อล้างหนาครับ เป็นจะได้นอหลังนั่นเนาะ มันสิคือเก่าบ่ โอ้หลังนั้นจะได้จังขาด เสียดายเนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้สวดอยู่ตัวนี้
กุ้งและอ้าย
เออกุ้งละแห้งแสบมา
เติมกันอยู่ดอก
เอามาที่
อุ้ย กำลังคัก
กระตานี่มันแม่นน้อยๆเด้อครับ
แม่นจ้ะ
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะปาดกุ้งตัวงามแฮะ
อู้กุ้ง กันต่อหลังหนาครับ ว่างนี้มีปลาบ่เนาะนี่เนาะ
รับสิ เอ้ามีรุ่นด้วยจ้ะ
มีหลุ่นบ่ขาดครับผม โอ
นั่น้
ย เป็นละหลัง
กุ้งแล้วเป็นตาอ่อนสอน
เออ
เอ้ามาลงจ่อยบาน เป็นเก่าแล้วตีละ
โอ้ย
เอ้ย
อืม
บุ้ยมึงในอายกุ้ง
งามเนาะไปลุ้นกันต่อครับผม น้ำใสแฮง มีวะเนาะนี่เนาะ โอ้ มา นี่ครับ โอ้ กระปูหน่อยก็มีเลย ปูหินเนาะ
แม่นจ้ะเดี๋ยวเพิ่นก็ไต่ออกเอง
ครับ ก็กระไตดอกไปลุ้นกันต่อครับผม ไหนเนาะหลัง เป็นไงอีแม่
เดี๋ยวบ่ทันเห็น
คือบ่ โอ้ มามา ถืออยู่ ไปได้บ่เนาะบัด มา
หาอยู่หั่น
มาเท่มาเท่ นี่เนาะ
จ้ะ
กินกันต่อครับผม เห็นรอยบ่น้องเพื่อน
เห็นอยู่จ้ะ
เอา ฮะ
อู้
ไหนล่ะ
อู้
อู้
ว้าอู้
อุ้ย
หู ตัวงามแห้งอ้าย
ป้าโถ เอาเบิ่งทางในเลยนี่ หลังนี่ สั้นน้ำเอาไงไหม ครับผมขอไปลุ้นทางในครับผม หนึ่งสองสาม
เอาถุงลง
ปึ๊บ
บู๊ย
นั่งลงนั่งลง ป้าโถ เหลี่ยมในเด้อครับผม
ละ ตัวงามเนาะจ้ะ
ตัวงามไง ยกขึ้นน้องเพื่อนยกขึ้นยกขึ้นอีก เออ ครับผม มานแล้วมัน อ่ะ โอ้ยเบิ้งเบิ้ง
อู้น่ะ
เบิ้งเด้อครับ ไป โผดโผเลยหลังนี่ กำโยดเลยมือนี้
ขั้นใดคือลังนี้หน่อย
ขั้นใดคือหลังนี่ข้าวเดียวเท่านั้นนี่ปุ้ย
ปุ่มบักใหญ่เลย
เอาเทลง
ปุ้
ปุ้ย
ย
หลังมันคือคักเถอะ อีพ่ออีแม่
เอาลังนี้ลงไปเกือบเต็มตา
ของแท้ของแท้
ล้างเป็นกอไว้
เอ้ย ไปลุ้นกันต่อเด้อครับ อู้ยังเต้นตรงดิ่งตรงดิ่งอยู่ไป นี่เอาตาเอาตุ่มไปตากไว้นี่ก่อนจะกลับมาเอา
นี่จ้ะ
ไป ไปจะไหน คือบ่
บ่คือปานใด
อุ้ย เอาเท่เท่บื้ยมัน
กุ้ง
กุ้งมาน้องเพื่อน
แม่นจ้ะ
ย่างมาท่านน้องเพื่อนครับ ข้าเบิ่งกัน ข้าตากตุ่มอยู่ ฮะ
ใส่จักหลัง บัง
มันเบิดหรือบ่
เบิดแล้วบ่
ย่างเทิงๆที่บ้าน
ยังถึงจักหลังสองสาม
สองหรือสามหรือจักหลังดอก ต้องไปเบิ่งแล้ว
สาม
ฮะ
สาม
สามบ่
โอ้โอ้กัดเลยบาดนี่
เอีย เอีย
เงียบเลย
เดินกันต่อครับผมไปเอาว่างไหมเนาะ
จ้า
อืม คือเห็นกุ้งลอย
นี่จ้ะ
อุ้ยลมแฮะ
หลังนี้นะที่มีกุ้งหน่อย
เห็นกุ้งลอย
ตัวกับกุ้งลอย ปาดมีแต่กุ้ง
น่ะ มีแต่กุ้งอ่อยต่อย
บ่มีปลาเลย
ปลามีอยู่หน่อยหนึง กุ้งนี่สิได้เป็นก้อยผลที่หลังนี่
ก่อยคนเดียว
อืม
อืมก่อยเส้นมดแดงหน่อยเนาะ
เบิดเท่านั้นแซ่บ
แดงขางขางบ่อึด
อืม
ก่อยเสา
อืมกินกับของง่าย
โอ้ย
กินกับของง่ายแซ่บ
มีแต่กุ้ง จนมาสิเป็นกุ้งเนาะจ้ะ
ๆแม่นครับ
โอ้โอ้ตัวใหญ่เลย
อืม คักแต่คักว่าบ่บาด อุ้ยนก
ตากตุ่มก่อนจะค่ะค่อยเมื่อ
ครับผม หาผักคอนแคนเมื่อนำเนาะ
แม่นจ้ะ
ลุ้นกันต่อครับผม
ได้ลังใหญ่
ตั้งนี้
นี่คือคือบ่เนี่ย
บ่ฮู้
เอ้า
อือ
บ้าประมาทเพิ่นบ่ได้เด้
เอา
ปะกอกังอยู่เด้อ
บ่มีห้ำลังนี่
นี่ห้ามเบิด
ห้ำเบิดครับผมเมื่อวานเอาห้ำมาหน่อยๆครับผมตุ่มสิบสิบสองบ่น้องเพ่น
นี่จ้ะ
ครับตุ่มสิบสองหลังครับผมบ่ได้เอามาหลาย ถือคนแม่งตุบเต่าบาด
เอ้ยมีเสืออยู่ดู
อืม ลงห้องลงหวยแล้วเด้เพิ่นสมพ่ออยู่น้องบ่มี เตือนคนก็ลงหวยครับผม ลุ้นกันต่อครับ จังได๋น้อหลังน่ะ ฮะ
อร่อยอยู่อ้าย
ยังลอยอยู่บ่
จ้ะ
มาเอาขึ้นมาเบิ่ง
บ่ได้ก่อยบ่เนาะ
บ่ได้ ตืมกันบ่
อุ้ยอุ้ยว่ามันสิได้อ้อมพุ่นบ่นี่
ฮะ หัว
น่ะ
อ้าวบักรวยลายตัวบาดนี่
โอ้ยเอาไว้นี่แล้ว
ฮะ
บ่ได้เอาถุงแยงลงมานำ
บ่
นี่จ้ะบ่ออกดอกเนาะ
บ่ออกดอกดามข้า
เอาไว้นี่ละเดี๋ยวล้างนั่นก่อน
ครับไปเอาลังไม้กันเด้อครับผม รวยลายไว้นี่ก่อน ลังนี่ก็อยู่
บ่ไกลกันหรอกเนาะ
บ่ไกลกันปานใดครับผม น้ำก็เริ่มแดดเริ่มแห้งแล้วครับผมเริ่มเข้าฟ้าเข้าฟ้า เริ่มน้ำเข้าฟ้าเขาหยังแล้วเนาะน้องเพื่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่า ก็ยังใสดีอยู่ครับผม
มันปวดออกยังไงเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ไม่ไกลเกิดแล้ว
ไกลเติบเพิ่นบ่น้องเพื่อน อยู่พุ่นบ่
ไกลไปพูดฟังจ้ะ
ไป เห็นแล้วบ่น้องเพื่อน
แล้วจ้า
เพิ่นมาใส่ไว้ครับผมผมบ่ได้มานำหลังนี่ เพิ่นว่าสิจื้อได้บ่น้อเพิ่นว่า จังว่าได้หาขนาดครับผม
ใช่แล้วมืดเนาะจ้ะ
ใส่แล้วก็มืด ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับช่วงใส่ น้ำก็ใสอยู่ครับแต่ว่าก็มีสีตองแหน่จักหน่อยครับผม้
โอ กุ้งเนาะอ้าย
ฮะ
นั่นน่ะง่อยแซวเลยนี่
ใส่
นั่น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 
เอาขึ้นมาเบิ่ง
อ๋อ จังสิไหนสิหลายละของเนี่ยเห็นอยู่ อู้
อุ้ย
อู้
ฮะ
อู้
ปาดโถ
ตุ่มโดด
แมงตับเต่า
เอ้ยแมงกับเต่าก็หลายตัว
แมงตับเต่าก็มีมา ถอยมา
แมงกับเต่าลงมาผีบ้าง
ลงมาผีแล้วจังว่าบ่เห็น ได้ละกระตา มามาใส่ เป็นเรือลายตัวหนึ่งครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาง่ายอยู่กันบ่
ต้องขอโทษขออภัยน้ำเด้อครับผู้บ่กินปลาไหล
หอมกลุ่มเลย
แมงตับเต่าอู้
เนี่ย
หอมกลุ่ม
นี่กินเอกลักษณ์แฮะ
พูดนะ
อุ้ย
อุ้ยอีพ่ออีแม่
อุ้ย
เกือบเต็มกระตา ตับตับเต่าก็มีครับผม
บ่น้อยเนาะจ้ะ
เบ้ยเพิ่นลงมาอยู่ผีเด้อน้องเพ่น
แม่น
พ่อไปเวียนในห้องในหนองบ่มี
เพิ่นลงห้องใหญ่เบิดเนาะจ้ะ
แม่นครับ
คนวนเพิ่นหลาย <laughs> คนวนหลายเพิ่นก็ลงห้องใหญ่
ปาโทไปไปเอาตุ่ม
โชคมันอยู่เนาะจ้ะ
ครับผมให้เบิ่งใกล้ๆครับผม
อื
แน่
แน่ไปเออเอาไว้เฮ็ดแนวซะ
ไปไปเดี๋ยวเอาไปไว้หม้องใหม่ก่อน เหี่ยวเบิดเด้นี่
มันบ่ได้ถือติ๊กน่ะ
คันใส่ติ๊กเต็มแล้วครับนี่
แม่นจ้ะ
เอาใส่เอาใส่
เพราะว่า
ล้างล้างเอาก่อนล้างก่อน
ปากเพิ่นกว้างหน่อยเนาะ
ครับผม
ไปเจาะ
แน่
รุดมือ
รุดมือครับมา
ไปไปสรุปอยู่หม้องเอียนฮะ
ครับไปสรุปอยู่น้ำบักหลายๆเด้อครับผม
อ่ะซื้อ
ครับผม ยอดใหม่ยอดมาน
จ้ะหลังจากที่ยามแล้วเนาะจ้ะ
ครับผม
อู้มื้อนี้
เดี๋ยวจะเบิ่งเอียนก่อนครับ
ตัวบักใหญ่เลย
ตัวใหญ่ส่ำใด พูดนะ
ก่อยอิ่มตัวหนึ่งโอ้ย
ก็
ออมอิ่มก่อยเพิ่นว่า
ก่อยบ่เคยก่อยได้น้องเชื่อ
<laughs> บ่ผิดบ่ผิด
ก่อยปลาไหลตัวใหญ่ๆครับผมใหญ่ รุ่นนี้รุ่นใหญ่กว่าอันเพิ่นเอิ้นว่า หมากคูนเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับสิใหญ่กว่าหมากคูนครับผมสิซ้ำดำ ผ้าหน่อยครับผม
โอ้ยฮ้อนแฮงฮ้อนแต่เช้า
เอา
จ้ะหาอยู่หากินมื้อนี้ก็ถือว่าโชคว่าหมานอยู่เนาะจ้ะ
ครับผม
ถ้าแม่นใส่กระติกนี่เต็มเด้อจ้ะเพราะว่าปากเพิ่น กว้างหน่อยเนาะ
ครับเต็มจนล้นครับผมคันใส่กระติก
แม่ อุ้ยกุ้ง
ปลาตัวงามๆครับผม
กุ้งตัวใหญ่ๆงามๆถือแมงตับเต่าพร้อมเนาะจ้ะ
เพราะว่ากระติก เพิ่นก็ ดีอยู่แล้วครับแต่ว่าก็อยากใส่กระตาน้ำแหน่
แม่เปลี่ยนแนว
เปลี่ยนแนวใส่
กะพายง่ายเนาะจ้ะ
แม่นครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ครับผม กกทั้งหลังไปนั่นหมากจองเด้อครับต้นหมากจอง
บ่สูงเนาะจ้ะ
อาจสิพ่อใหญ่แม่ใหญ่อาจสิบ่เห็นครับผม แต่ว่าผมสิเอาขึ้นให้เบิ่งครับผม นี่ครับ กกหมากจองเจ้าจอยก็มาหาหมากจองครับผมหาหมากจองแล้วพุ่นละครับจังสิได้หาเห็ด ครับผมก่อนเสียมลาผ้าจากกะขออำนวยไว้ใช่ครับผมให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองครับผม ให้อายุมั่นขวัญยืนครับผมอยู่เป็นลมโพลมไส้ครับผมให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงครับผม ให้ อายุมั่นขวัญยืนเด้อครับ อำลาพระจากแล้วครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผมสวัสดีครับ